เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup
12:02 น.สบคยืนยันทหารอายุระหว่าง 20-32 ปีกลับจากการฝึกทหารที่ฐานทัพฮาวายสหรัฐ 6 นายติดเชื้อโควิด -19 12:16 น.ตำรวจคุมเข้มรอบทำเนียบกลุ่มนวชีวินและภาคีนักศึกษาศาลายาเผารูปนายกรัฐมนตรีอ่านแถลงการเรียกร้องลาออกยุบสภาทันทีผู้บัญชาการตำรวจนครบาลรุดเจรจาแล้ว 12:25 น.นายกรัฐมนตรีสั่งวิรชัยกลับเข้าตร.นั่งตำแหน่งเดิมขณะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งชัยวัฒน์กลับมาเช่นเดียวกันโฆษกตำรวจยืนยันไม่เกี่ยวกับการชิงเก้าอี้ผบ.ตร.คนใหม่ 12:34 น.กระทรวงพาณิชย์เผยเศรษฐกิจโลกกดดันส่งออกเดือนมิถุนายนติดลบ 23.17% ต่ำที่สุดในรอบ131 เดือนขณะ6 เดือนติดลบ 7.09% ห่วงข้าวรถยนต์ทรุดหนักทั้งปีติดลบ 8% ถึง 9%ล่าสุด 12:45 น.กองปราบปรามจับบ่อนพนันกลางเมืองสุไหงโกลกรวบ16นักพนันชาวไทยพม่าพบเงินหมุนเวียนเดือนละกว่า388ล้านบาท
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup